สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับ หนึ่งถึงสิบหก เมษายนนะคะ มาต่อกันด้วย อ่า สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ มากันที่ธาตุแรกก่อน ธาตุแรกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณไปดูนะคะ คุณอยู่วันที่เท่าไร อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุอะไร อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ มากันที่ธาตุแรกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ โอเคไหม เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading คือดวงทั่วๆไปค่ะ โอเคไหม มา มันอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้ มาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ แอบรักแอบชอบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เป็นทุกข์ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็น third party ก็ได้นะจ๊ะ ลมจ๋ามาดูกันนะคะ ว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างในสถานการณ์ของคุณนี้ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ค่ะ อืม จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คนที่เกิดราศีนี้คนจะมีมากมายเลย เพราะฉะนั้นอาจารย์เปิดไพ่เป็น general reading คือดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ หนูจ๋า มารมจ๋าไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้คือพลังงานของคุณ แล้วก็ในความรู้สึกของคุณณตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็คนที่คุณรักห้าใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ อืม Ace of Pentacles อ่า เป็นพลังงานหลักของคุณเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานหลักของคุณเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ลักษณะของการกำลังทำงานหรือทำสิ่งอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะพยายามขยับขยายศักยภาพในการทำงานเพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มผลงานหรือผลผลิตในการทำงานนะคะ ทำงานแบบซ้ำๆเดิมๆ งานสร้างเบื่อบางทีก็เบื่อหน่ายกับงานที่ทำแต่ว่ามันก็สร้างรายได้ เพราะฉะนั้นการสร้างรายได้นี้มาจากการสร้างรายได้ ซึ่งมาจากสติสัมพันธ์ไม่ใช่สติ มาจากสติปัญญาของคุณเองนะคะ คือการเงินจะค่อยๆดีขึ้น เริ่มขยับขยาย เขาเรียกว่าขยับขยายฐานะจะดีขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ของการทำงานที่ดี การทำงานเดิมๆซ้ำๆ แต่ก็ได้การเงินมันก็ได้เงินนะคะ เงินสร้างรายได้ แต่มันอาจจะน่าเบื่อนะคะ บางทีรู้สึกเบื่อในงานที่ทำอ่ะ บางทีในอารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะเบื่อหน่ายไม่อยากทำแล้วงานนั่งทำอยู่แบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเบื่อประมาณนั้นเริ่มการเบื่อหน่ายนิดหน่อยแต่ก็ต้องทำต่อไปเพราะมันคือรายได้ของคุณเองจารมโอเคไพ่ห้าใบของคุณกับสถานการณ์ค่ะ Page of Cups ค่ะสามถ้วย Queen of Cups Ace of Swords แล้วก็ห้าถ้วย ที่ผ่านมาในอดีตมีคนมาขอหยิบยื่นขอโอกาสหรือคุณอาจจะอยากไปขอโอกาสจากใครคะในความรักที่เป็น third party รักสามเศร้าเป็นรักกับเพื่อนเก่าสมัยเก่าคนรักเก่าๆ Queen of Pentacles คุณน้อยใจอะไรเขาคะมีความน้อยอกน้อยใจเสียหน้ามีความรู้สึกว่าอยากตัดขาดจากความรู้สึกเหล่านี้อยากบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์แล้วตัดสินใจเดินออกมาจริงๆคุณน่าจะตัดสินใจเดินออกมาแล้วแหละ ออกมานานแล้วแหละแต่ว่าในความรักของคุณเนี่ยมันยังแค่ยังทำมันยังสร้างความเจ็บช้ำให้กับคุณอยู่ยังเจ็บใจเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกเสียเวลาเสียทุกอย่างยังเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ประมาณนั้นนะคะขอสักหนึ่งใบ สิ มันพังลงมาแล้วล่ะความรักครั้งนี้บางคนน่ะมันพังลงมาแล้วมันอาจจะจบไปแล้วต่างคนต่างนิ่งเฉยใส่กันต่างคนต่างไม่พูดกันมีหนทางมีแนวทางเป็นของตัวเองแต่ยังหวังในใจลึกๆว่าอยากได้โอกาสให้กลับมาพูดมาคุยกันก็ได้หรือการกลับมานั้นเป็นการระยาน้อมมิตรที่ดีต่อกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงห้า อา สาม สามเหรียญ Ace of Swords แล้วก็ Page of Swords แล้วก็สิบดาบ Justice รู้สึกว่านอนดิ้นกระเดวกระเดวจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ค่ะความรักที่เขายังผูกจิตผูกใจหรือพยายามบล็อกคุณเหมือนกันคนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจคุณอาจจะคุยกับราศีตุล ราศีตุลราศี ไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม รักครั้งนี้คุณมีอีโก้คุณมีความคิดเขาคิดถึงคุณนะ เขาเป็นคนที่มีความคิดคุณเองก็มีความคิดและเขามีหนทางเป็นของตัวเองเช่นเดียวกับที่คุณมีหนทางเป็นของตัวเองแต่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหมอยากกลับค่ะความรักของคุณอาจจะเป็นเป็นรักที่ต่างวัยก็ได้คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาแก่กว่าคุณก็ได้รักที่ต่างวัย เออรักที่มีความแตกต่างระหว่างสถานะฐานะหรือคนรักครั้งนี้อาจจะเจอเจอมาจากเพื่อนสมัยเก่าบ้านเก่าสิ่งเก่าๆอะไรประมาณนั้นนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้ม คุณก็ยังเป็นคุณอยู่คุณก็ยังเป็น The Empress เป็นคนที่อารมณ์ลึกลับซับซ้อนวันนี้อยากมีพรุ่งนี้ก็ไม่อยากมีแล้วเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่ยัง ระด้าระดังอารมณ์ที่สวิงสวายโอ้ยเดี๋ยวนะคะอาจารย์โดนเจ้าแมวน้อยมันกัดเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ็บน่าดูเลยคือเขาจะเล่นกับอาจารย์นะค่ะเขาอยู่ที่ปลายเท้าแล้วเขากัดอาจารย์มันเจ็บมากไม่เล่นนะไดโนมาม่าเจ็บนะมาม่าเจ็บไมโด อ้อยเดี๋ยวนะคะอาจารย์จับเขาออกมาก่อน <laughs> ไดโนมาม่าเจ็บไม่เล่นแบบนี้สิลูกหนูเป็นแมวกัดเป็นหมาเลยไม่เอา อ่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้มแนวโน้มแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ เขา เขาหรือคุณพยายามไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่มีในชีวิตเช่นอะไรเช่นการงานเริ่มต้นงานใหม่ๆเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆบางทีบางสิ่งบางอย่างมันจบไปแล้วค่ะการจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะการจบสิ้นกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่ในบางสิ่งบางอย่างบางทีคุณสองคนก็ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณกัน แต่ถามว่าใจลึกๆยังหวั่นไหวไหมยังหวั่นไหวยังคิดถึงยังอยากความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นเงามืดเหรอคะเป็นรักลับๆหรือคุณมีความลับเยอะหรือเขามีความลับเยอะจ้ะ อาจารย์วางไว้ตรงนี้หน่อยนะไม่กวนอาจารย์หรอกไม่เป็นไรอาจารย์ยังมีสมาธิอยู่นะคะ <laughs> คือเขาเขาเล่นน่ะเขาอาจารย์วางไว้ข้างล่างมันเจ็บแน่อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะจริงๆเขาสืบเขาส่องเขาเฝ้ามองคุณอยู่นะเขาอยากกลับมา Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าเขาอยากกลับมานะคะในบางครั้งเขายังคิดถึงคุณอยู่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีอีโก้ไหมต่างคนต่างมีดียืนอยู่ในที่ของตัวเองและต่างคนต่างมีความแตกต่างแตกต่างระหว่าง อ่าระยะทางก็ได้ระยะทางที่แตกต่างสถานะอายุ อ่าชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือความรักที่ต่างคนต่างมีความ ต้องการที่จะเอาชนะความรักที่มันมันอยากเอาชนะซึ่งกันและกันอ่ะคุณหลักคิดยังไงกับเขาคะกุมไอ้ไม่ใช่กุมลมเมถุนตุลกุมกุม เขามองคุณเป็น The Empress ของเขานะเขาเฝ้ารออยู่ บางครั้งเขาอยากจะเขาอยากจะทักคุณนะ บางครั้งเขาอยากจะทักทายมา ใครเดินจากใครไปนะคุณเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากคุณไปคะเขายังรอคุณอยู่นะเขาบอกว่าคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนเก่งเขาชอบคุณนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากมีความรู้สึกว่า ความ ตั้งแต่เขาเจอมาเขายังไม่เคยเจอใครเก่งเท่าคุณเลย แต่ถามว่าเขาจะทำไหมล่ะเขาก็ไม่ทำหรอกเขาก็นิ่งเอ้ยคุณเองคุณเอง คุณเองก็นิ่งเฉยใส่เขานั่นแหละคุณคิดว่าคุณเองคุณก็มีดีคุณเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากคุณไป คุณเป็นคนเก่งนะบอกตรงๆเลยแต่การเก่งของคุณเองคุณมีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างมากเขาเรียกสวยเลิศเชิดหยิ่งฉันมีคุณก็ได้ไม่มีคุณก็ได้ เขานิ่งเฉยกับคุณคุณก็นิ่งเฉยกับเขาเช่นเดียวกันเดี๋ยวนะคะไอ้ตัวเล็กนี่ มันดื้อจริงๆเลย ต่างคนต่างนิ่งเฉยใส่กัน แต่ถามว่าคุณรอไหมรออยู่นะรอรอรอคุณรออยู่อืม อ่ะ อ่า คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกันแล้ว คนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว มีกว่า มีคนสองคนนี้มีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม ไดโนหนูนอนลงลูก หนูนอนเฉยๆนะ อาม่าทำงาน เล่นกับอาม่าไม่ได้ เดี๋ยวมาม่าค่อยเล่นนะ เดี๋ยวค่อยเล่นกันเนาะ มีโอกาสกลับมาได้ไหมคะ สิบดาบ มันเจ็บกันอยู่ตรงนี้ มันเจ็บในใจ มันมีใครบางคนสร้างบาดแผลในใจให้กันและกัน ซึ่งการ กลับมานั้นมันยังคิดอยู่ว่าจะกลับไปเพื่ออะไร แต่ยังอยู่ในอารมณ์ที่กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงและมีความใจร้อน เหมือนคุณคิดว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้และคุณไม่ได้อะไร ก็ไม่มีดีกว่า ก็ไม่มีดีกว่า เออ เลือกที่จะไม่มี เลือกที่จะจบ เลือกที่จะเดินไป เลือกที่จะไม่ทำอะไร อาจารย์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อาจารย์เอาเจ้าไดโนลงไปก่อน ถ้าแบบนี้มัน มันกวนหมาม้าใช่ปะ หมาม้าอัดคลิปไม่ได้ใช่ปะ อ่ะ อย่ากัดหมาม้าอีกนะ อ่ะ โอเค ขอโทษทีค่ะ ขอโทษที เขาไม่มีเพื่อนเล่น เขาเป็นแมวเด็ก แล้วเขาก็จะหาเพื่อนเล่น แต่เขาเล่นเจ็บๆ อ่า มันพังลงไปแล้ว มันกลับมาได้ไหม กลับมาได้ มันกลับมาได้นะ ถ้าคุณปลดปล่อยความรู้สึกของคุณเอง สิ่งที่คุณเขาเคยทำให้คุณเจ็บช้ำ หรือคุณทำให้เขาเจ็บช้ำ ถ้าต่างคนต่างปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกไปเนี่ย คุณกับเขาก็ยังสามารถกลับมารื้อฟื้นหรือเริ่มต้นใหม่ได้ แต่มันมีบางคนน่ะ มันมองดูว่า ถึงจะรื้อฟื้นหรือการกลับมา มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ก็เลยทำให้ ใครบางคนรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะมี มีความสัมพันธ์นี้ไว้ เออ อ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหน ชัวร์ครับ เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังคิดถึง เขารู้สึกดีๆกับคุณ แต่มันมีสิ่งที่เขาต้องแบกรับไว้เยอะ เขาอาจจะเป็นคนแบกรับครอบครัว แบกรับสิ่งต่างๆ เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากได้โอกาสนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากได้ แต่เขามองว่าคุณน่ะ จะให้โอกาสนั้นกับเขาไหม เขากลัวคุณจะไม่กลับมา เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆ ไม่ take action แต่เขาเดินไปเพื่อจะไปทำงานหาเงินใช้ชีวิต เพราะเขามีภาระค่อนข้างมากคนคนนี้ อืม คุณเป็นความสุขของเขานะ คุณล่ะ มีคนใหม่เข้ามาไหม The Devil คุณยังไม่มีคนใหม่หรอกค่ะ ใจของคุณนะมีเข้ามาแต่คุณไม่สนใจ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน ราศีมังกร ราศีเมถุน <coughs> คุณมีคนเข้ามาไหม เขา คุณน่ะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาหรอก จริงๆ คุณยังลืมเขาไม่ลงหรอก คุณยังเฝ้าฝันถึงยังคิดถึงยังอะไรอาวรณ์ยังเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ยังอยากมีเขาไว้ แต่คุณจะทำอะไรไหมก็ไม่นะ คุณก็ไม่ทำหรอก คุณก็จะไม่ take action คุณก็ปล่อยไป คุณมองว่าเขาอาจจะไปมีคนใหม่แล้ว มีเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่คนเข้ามาหาเยอะ ซึ่งคุณไม่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาหรอก แต่ว่าในความรักตรงนี้อ่ะมันจะเป็นความรักลับๆอยู่กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน มันยังฝันเห็นกัน มันยังคิดถึงกัน มันยังมองกันอยู่ในที่ไกลๆเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้เนี่ย คุณมีคนใหม่ไหม คุณมีคุณก็ไม่เอาค่ะ อืม ไม่เอาหรอก คุณไปปักใจกับคนคนนี้ผูกจิตผูกใจปักจิตปักใจกับเขามากๆ คนราศีกันไหม ราศีมังกรไหม อืม อ่า เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ Justice คุณอาจจะคุยกับราศีตุลความเท่าเทียม อาจารย์มองว่าเขาคิดไปอย่างหนึ่ง คุณคิดไปอย่างมากกว่า คุณเป็นความสุขของเขา คุณเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดที่เขามีมา เขาอยากกลับมานะ แต่เขาน้อยใจคุณอะเขามองคุณว่าคุณไม่ได้ให้ความ คือคนคนนี้ชอบแห่แหน ชอบให้คนเอาใจ ชอบให้คนยืนยอ เพราะเขาก็เป็นที่หนึ่งในตองอูเหมือนกันประมาณนั้น เขาก็เลยอยากให้คุณอะมองเขาแบบให้เขามีค่าบ้างอะประมาณนั้นแหละ แต่เขาอะ ลักษณะของเขาถึง ถึงคุณจะมองเขามีค่าก็ตาม เขาเป็น The Fool อะเขาเป็นลักษณะของคนที่รักไปเรื่อย รักที่ไม่มีแบบแผน รักไปเรื่อย เตาะไปเรื่อย ใครเข้ามาก็คุยไปเรื่อย แต่เขาน้อยใจคุณ แต่ตั้งแต่เขาคุยกับคน คน คนที่ผ่านๆมาทั้งหลาย มีคุณคนเดียวเป็นที่หนึ่งในใจ ยังไม่มีใครเหมือนคุณเลย คุณดูยาก คุณดูยาก คุณดูดี คุณดูแบบ คุณมีค่าเป็นใน คุณมีคุณค่าในตัวเขาเองอ่ะ เขาเห็นนะ เออ เขาไม่เคยเจอนะคนแบบเนี้ย อ่ะ คุณฝากบอกได้จะฝากบอกอะไร Wheel of Fortune ความคิดของคุณมันคล้านกัน อยากกลับไปก็อยาก อยากอยู่ตรงนี้ก็อยาก อยากเลิกก็อยาก คุณคิดว่าคุณนั่งนิ่งๆแบบนี้ดีกว่า เขานิ่งใส่คุณแล้วคุณก็นิ่งใส่เขา ต่างมองกันอยู่ในที่ไกลๆ และต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งบางครั้งในใจของคุณก็อยากกลับไปทักเขานะ ก็อยากไปดีกับเขานะ เพราะเขายังสร้างความเสียใจให้กับคุณอยู่ แต่คุณมองไม่เห็นประโยชน์เลย การกลับไปมันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา ในเมื่อคุณมองว่าเขาก็ไม่ได้รักคุณจริงด้วยใจจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน ความรู้สึกที่มี passion ต่อกัน แต่ถามว่ามันโอเคไหม มันก็ไม่โอเคขนาดนั้น เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่คุณคิด อืม ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ The High Priestess อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะเราโกโอ เมถุนตุลกุม สามถ้วย เขาอาจจะมีคนข้างกายแล้ว คุณพยายามโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต หาความก้าวหน้าในการงานของคุณ วางแผนสำหรับชีวิต อยากกลับไปไหมก็อยากกลับไปนะ อยากกลับไปพูดไปคุยเหมือนกัลยาณมิตรที่ดี แต่ถ้าเขาไม่ทักคุณมาหรือคุณไม่ทักเข้าไปกัลยาณมิตรนั้นก็อาจจะห่างหายกันไป แต่คุณยังเห็นเขาอยู่ในแวดวงของเพื่อนฝูง แวดวงของการงาน คุณยังยังมองเห็นเขาอยู่ เขาก็ยังมองเห็นคุณอยู่ ต่างคนต่างจ้องกันอยู่ในที่ของตัวเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าไปโฟกัสกับเงินเถอะ ไปโฟกัสกับงานเถอะ ไปโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณเถอะ ไปวางแผนสำหรับชีวิตคุณเถอะ เพราะในบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้ว ต่อให้มันกลับคืนมา มันก็คงไม่เหมือนเดิม เพราะว่าใครคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วค่ะ ใครคนหนึ่งมีคนข้างกายแล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นมากกว่านั้นคงจะต้องเจ็บ คุณอาจจะคุยกับราศีกุม เพราะฉะนั้น The Star บอกว่า เยียวตัวเอง เยียวยาตัวเอง เริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง สิ่งดีๆ อ่า สิ่งที่คุณรออยู่ในชีวิตข้างหน้า สิ่งที่คู่ควรมันรออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสกับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณต้องทำให้คุณต้องเสียใจ สิ่งที่ทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ สิ่งเหล่านั้นมันสร้างความเจ็บช้ำ บั่นทอนจิตใจ มันทุกข์ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่กับความทุกข์ตรงนั้นเลย เดินไปข้างหน้านะจ๊ะ ลมเมถุนตุลกุม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ